อ่าคุกเข่าขึ้นคุกเข่าขึ้นกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพร้อมกันหลวงพ่อผู้อาวุโสเนี่ยหลวงพ่อมีเมตตาสูงมากเลยนะ ไปทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยนะอ่าสามสองหนึ่งอัญชลีวันทาพร้อมกัน ตั้งใจ
เอาไม่เอาไม่ไม่ดี
ฮัลโหลฮัลโหล
เอา นั่งขัดสมาธิ
ฮัลโหลฮัลโหล
เตรียมพร้อมลิงเตรียมอยู่ในกรง เรียมทั้งหลาย เอาดังๆเลยเขาบันทึกเสียงลูกชาติมีชนคนมีเชื้อจึงเหลือชาติ คนฉลาดชาติจึงเหลือสืบเชื้อสาย ประเทศชาติขาดเชื้อยอดก็วอดวาย ชาติไม่ตายเพราะเชื้อเด่นเป็นเด็กดี อันนี้บทเมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เอาเลยนะเมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีมิตรไม่วิ่งมองมา เมื่อมอดม้วยหมูหมาไม่มามอง อ้าวตอนแรกเล่นเล่นตลกกันเลยละคนอายุแปดสิบลงมาเล่นกับหนูอย่างเงี้ยมันไม่ธรรมดานะลูกปกติพระหลวงพ่อแก้วก็ยังไม่น่ากล้าลงหลวงพ่อแก้วอายุอ่อนกว่าหลวงพ่อยังไม่กล้าลงมาหลวงพ่ออายุแปดสิบกล้าลงมาเล่นกับพวกเธอมันขนาดไหนต่อยมวยคนละรุ่นเลย เอาเอาให้ได้เลยเอาแต่กิน เอาแต่กิน เอาแต่เล่น เอาแต่นอน ความเดือดร้อนจะตามมา เป็นเด็กไม่ดี เป็นเด็กขี้หมา เป็นเด็กไม่ดีเป็นเด็กขี้หมา เกิดมาไม่มีบุญ เอาแต่กิน เอาแต่เล่น เอาแต่นอน ความเดือดร้อนจะตามมา เป็นเด็กไม่ดี เป็นเด็กมีปัญหา เป็นเด็กขี้หมา เกิดมาไม่มีบุญ เอาอีกรอบหนึ่งเอาแต่กิน เอาแต่เล่น เอาแต่นอน ความเดือดร้อนจะตามมา เป็นเด็กไม่ดี เป็นเด็กมีปัญหา เป็นเด็กขี้หมา เกิดมาไม่มีบุญ ชอบนอนตื่นสาย ชอบจ่ายแต่เงิน ชีวิตไม่เจริญ เห็นเงินดีกว่างาน ไม่ดีแน่ๆมีแต่เกียจค้าน ชีวิตไม่หวาน จะตกงานไม่มีเงิน โอ้ ไม่ไหวเลย เสียงแหบเสียงแห้งเลยสอนลิงลพบุรีนี่เสียงแหบเสียงแห้งเลย เอาใหม่เอาพนมมือขึ้นเอา เอาหน้าตรงๆหลับตาจะเห็นตัวเองลืมตาจะเห็นคนอื่น หายใจลึกๆสงบหน่อยสงบหน่อยหายใจลึกๆโอ้ร้อน หายใจลึกๆเอาว่าตามมีลมมีเรื่อง เพราะลมเป็นเครื่อง สร้างเรื่องลมลม หมดลมก็หมดเรื่อง มีลมมีเรื่อง เพราะลมเป็นเครื่อง สร้างเรื่องลมลม หมดลมก็หมดเรื่อง นะหลวงพ่อนะเอาเด็กดี หลับสามทุ่ม ตื่นตีสี่ ทีวีดูน้อยๆค่อยๆแสวงหาความรู้ สู้ทุกรูปแบบ ฉลาดอย่างแยบยล เป็นยอดคนแน่นอน เด็กดี หลับสามทุ่ม ตื่นตีสี่ ทีวีเดินน้อยๆค่อยๆแสวงหาความรู้ สู้ทุกรูปแบบ ฉลาดอย่างแยบยล เป็นยอดคนแน่นอน เด็กดี เก่ง ฉลาด ขยัน กตัญญู เด็กดี เก่ง ฉลาด ขยัน กตัญญู เก่งได้ไม่ดี ตาย ดีได้ไม่ดี อาฉลาดแต่เก่งแต่ไม่ดีตายดีได้ไม่ฉลาด ถูกต้อง ดีและไม่ฉลาด ถูกต้อง ฉลาดและไม่ขยัน เจ๊ง เจ๊ง ชิบหายครบวงจร ฉลาดแต่ไม่ขยัน เจ๊ง ขยันและไม่กตัญญู เหี่ยว พ่อแม่เหี่ยว เพราะลูกไม่ดี กตัญญูแล้วจะได้เบิกบาน ทั้งพ่อทั้งแม่ ลูกที่ดี ต้อง นวดเท้า นวดเท้าให้พ่อแม่ นวดเท้า เคารพ ไอ้ได้แล้วจบเลย ชาติมีชน คนมีเชื้อ จึงเหลือชาติ ชาติมีชน คนมีเชื้อ จึงเหลือชาติ คนฉลาด ชาติจึงเหลือ สืบเชื้อสาย คนฉลาด ชาติจึงเหลือ สืบเชื้อสาย ประเทศชาติ ขาดเชื้อยอด ก็วอดวาย ชาติไม่ตาย เพราะเชื้อเด่น เป็นเด็กดี เด็กดีไม่ เออ ไม่มันก็ไม่เป็นใจ มันเห็นคนแก่แล้วมันอยากเล่นด้วย เด็กดี ไม่มีปัญหา เด็กขี้หมา ปัญหามากมาย อย่าดื้อและอย่าซน เราลูกคนไม่ใช่ลูกลิง สุดท้ายแล้วอ้าว ได้สิบห้านาทีแล้วเอาร้องเพลงลูกพระอาจารย์ ลูกพระอาจารย์ ลูกพระอาจารย์ พวกเราลูกพระอาจารย์ ต้องทำงานเกียจคร้านไม่ได้ ขี้เกียจคือเสนียดจันไร เกียจค้านไม่ได้ลูกพระอาจารย์ เอาแต่เล่นเอาแต่ซุกซน เราจะยากจนอดจากฟุ้งซ่าน มีเงินมีเงินเพราะมีงาน มีเงินมีเงินเพราะมีงาน ไม่มีเงินไม่มีงาน ไม่นานจะอดตาย ไม่มีเงินไม่มีงาน ไม่นานจะอดตาย เจ้าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามเจ็บไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ครั้นว่าถึงวันตายวายชีวา หวังลูกช่วยปิดตาเมื่อสิ้นใจ หลวงพ่อสอนเนี่ยหลวงพ่อสอนภาษาไทย แสดงว่าหลวงพ่อเก่งภาษาไทย ยังดูดูสู่ดูงูงูสู่สู้หนูสู้งูดูหนูสู้งูหนูงูลูกทู่ดูงูดู ที่ชีดีปีนี้มีชีสีชีพีดีที่มีพีวีสีที่สีที่ดีดีมีสีที่ที่หญิงหยีปีนี้มีสีชีเนี่ยแสดงว่าหลวงพ่อสอนให้หนูได้สมด้วยว่าภาษาไทยมันเป็นภาษาประหลาด ฝรั่งเนี่ยถ้าหนูเก่งนะหลวงพ่อเนี่ยสอนฝรั่งชั่วโมงละเจ็ดพันนะลูก สอนภาษาไทยเนี่ยชั่วโมงละเจ็ดพันนะ โอ้ เรานี่ช่วยอบรม ในประเทศไทยฟรีทั้งหมดเลยไม่คิดเดี๋ยวฝรั่งมันเอาเลยหลวงพ่อทองรัตน์มาแล้วอย่างน้อยเจ็ดพันโอ้สามชั่วโมงเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดโอ้โห สามหมื่นปากว่าแล้วสามหมื่นเจ็ดสามหมื่นสองแล้ววันหนึ่งสองสามชั่วโมงก็ได้สามหมื่นสองแล้วโอ้โห ภาษาไทยมันขายได้เนี่ยเคารพนบนอบสิ่งใดไม่ชอบไม่ควรทำไปเดินเหินลุกนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ระวังระไวค่อยคล้องถ่อมตัวผู้ใหญ่เดินมาอย่าแซงคืบหน้าถ้าฆ่าคนชั่วถือเจ้าจงจำบาปกรรมติดตัวนักปราชญ์ท่านหัวเยาะเย้ยใจไฟท่านสนทนาอย่าสอบเจรจาแข่งแย่งแข่งไฟเห็นข้อใดผิดค่อยคิดถามไถ่เราจะได้สดใสเบิกบาน แม้แต่เพื่อนฝูงอย่าทำหยาบยุ่งเจรจาหักหันรักษาน้ำใจไว้ให้นานถ้าเขาเป็นมารรีบเอาตัวหนีนี่คือคนไทย โอ้ ตัวนี้มันไม่กินชวนเลยไอ้ตัวนี้มันเรียบร้อยมันน่ารักเหมือนลูกหมา ไอ้นี่ไอ้นี่น่ารักเหมือนลูกลิง ไอ้นี่น่ารักเหมือนลูกแมว
ลูกโยมอาจารย์ ลูกโยมที่มาวัด
เออ อ้าวพอแล้วเนาะเออพอแล้วลูกพอแล้วนะเอาสาธุ
ครับอาจารย์ หลวงพ่อ อาจารย์สา ธ
ขอบุคุณหลวงพ่อ
ขอบคุณหลวงพ่อ
หลวง พ่อสอนดีเหลือเกิน แต่ผมลืมหมด กวนตีน <laughs> กวนตีน กวนตีน คนไหนสอนไม่รู้ฟัง เรียกว่าเป่าปีให้ควายฟัง เป่าปีให้ควายฟัง ควายมันฟังไม่รู้เรื่อง ว่าปีมันเพลงอะไร ควาย ควาย ควายแปลว่า buffalo buffalo แปลว่าโง่และซื่อบื้อ อ้าวจ้าสวัสดีแล้วลูกไปแล้ว
สาธุอ้าวคุกเข่ากราบหลวงปู่ อ่า เตรียมอ้าวทุกคนลุกคุกเข่า กราบท่านั่งเทพบุตร พร้อมกัน อัญชลีวันทา อภิวาทพุทโธเม พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อัญชลีวันทา อภิวาทธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
อาจารย์ ลูกพระอาจารย์ ลูกพระอาจารย์ พวกเราลูกพระอาจารย์ ต้องทำงานเกียจคร้านไม่ได้ ขี้เกียจคือเสนียดจันไร เกียจคร้านไม่ได้ลูกพระอาจารย์ เอาเข้าไปเอาแต่เล่นเอาแต่ซุกซน เอาแต่เล่นเอาแต่ซุกซน เราจะยากจนอดอยากฟุ้งซ่าน เอาแต่เล่นเอาแต่ซุกซน เราจะยากจนอดอยากฟุ้งซ่าน มีเงินมีเงินและมีงาน มีเงินมีเงินเพราะมีงาน ไม่มีเงินไม่มีงานไม่นานจะอดตาย อดตาย พวกเราลูกพระอาจารย์ ลูกพระอาจารย์ ต้องทำงานเกียจคร้านไม่ได้ ขี้เกียจคือเสนียดจันไร ขี้เกียจคือเสนียดจันไร เกียจคร้านไม่ได้ลูกพระอาจารย์ เอาแต่เล่นเอา แต่ซุกซน เราจะยากจนอดอยากฟุ้งซ่าน มีเงินมีเงินก็มีงาน มีเงินมีเงินก็มีงาน ไม่มีเงินไม่มีงานไม่นานจะอดตาย อ้าวใคร เอานี่ตอนนี้ ดูหลวงพ่อ มีตาไว้ดู มีหูไว้ฟัง สมองไว้คิด จิตจดจ่อ ไม่เข้าใจถาม กลับบ้านทบทวน เอามีตาไว้ดู มีหูไว้ฟัง สมองไว้คิด จิตจดจ่อ ไม่เข้าใจถาม กลับบ้านทบทวน อีกรอบนึง มีตาไว้ดู มีหูไว้ฟัง สมองไว้คิด จิตจดจ่อ ไม่เข้าใจถาม กลับบ้านทบทวน ลองนี้อ้าวยอดเยี่ยมอาจารย์โจอี้เป็นกรรมการด้วย เอาประนมมือขึ้น ตรงตรง ตรงตรง อ้าวว่าตามรู้แก่ใจสุดซึ้งพวกมึงดื้อ รู้แก่ใจสุดซึ้งพวกมึงดื้อ เอาดังๆรู้แก่ใจสุดซึ้งพวกมึงดื้อ รู้แก่ใจสุดซึ้งพวกมึงดื้อ ครูขอซื้อด้วยศีลธรรมจำได้ไหม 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 ซื้อเพราะรักเพราะหวงเพราะห่วงใย ซื้อเพราะรักเพราะหวงเพราะห่วงใย จงจำไว้กูเหนื่อยเมื่อยเพราะมึง จงจำไว้กูเหนื่อยเมื่อยเพราะมึง ซ่าที่สุดแสบที่สุดมึงชุดนี้ ซ่าที่สุดแสบที่สุดมึงชุดนี้ กูสุดที่เป็นห่วงห่วงคิดถึง กูสุดที่เป็นห่วงห่วงคิดถึง ถ้ามึงตายไม่เป็นไรสะใจมึง ถ้ามึงตายไม่เป็นไรสะใจมึง ถ้าไม่ตายกูสุดซึ้งพวกมึงสน เอาไว้คำจริงจริง คำจริงจริง พวกเธอเหมือนลิงเหมือนข้าง จิตใจไม่ใสสว่าง เพราะเธอเป็นข้างเป็นลิง คำจริงจริง พวกเธอเหมือนลิงเหมือนข้าง หัวใจไม่ใสสว่าง เพราะเธอคือข้างคือลิง สุดแล้วกูอายุแปดสิบปีมาสอนพวกมึงเนี่ยสุดแล้วสุดแล้ว อ่าสุดแล้วอ้าวไปลงมาขึ้นพ่อแม่แก่เฒ่า เราต้องดูแล เมื่อท่านไม่แก่ ท่านดูแลเรา พ่อแม่แก่เฒ่า เราต้องดูแล เมื่อท่านไม่แก่ ท่านดูแลเรา ยามลูกขี้เยี่ยว แม่เที่ยวเช็ดถู รักและเอ็นดู หนูต้องเข้าใจ แม่คือ อุ้มไม่หนัก อุ้มท้องอุ้มท้องอุ้มไม่หนัก รักไม่ลวง ห่วงไม่เลิก เบิกไม่คิด เบิกเงินเท่าไหร่ก็ไม่คิดนะ ผิดไม่แค้น ตายแทนได้ แม่คือ อุ้มไม่หนัก รักไม่ลวง ห่วงไม่เลิก เบิกไม่คิด ผิดไม่แค้น ตายแทนได้ เออสุดยอดเลย ลูกพระอาจารย์ ลูกพระอาจารย์ พวกเราลูกพระอาจารย์ ไม่ทำงานเกียจคร้านไม่ได้ ขี้เกียจคือเสนียดจันไร เกียจคร้านไม่ได้ลูกพระอาจารย์ เอาแต่เล่นเอาแต่ซุกซน สัพพมังคลังรักขันตุสัพ มาธรรมานุภาเวนะสทาโสติภวัน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ สังฆานุ
สาธุ น้องเนรนั่งลงนั่งลงอาสมา กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อดรพระมหาทอง